ข่าวล่าสุดมาแล้วครับ ข่าวล่าสุด
เล่าความเจ้าชู้ไม่ขอพูดว่าหยุดได้ไหมหมอดูทักจะตายเพราะผู้หญิง ตงตงเดอะสตาร์ หรือตงตงกฤษกรมาเปิดใจเรื่องความเจ้าชู้ในซานิเบาได้เบาตอบสถานะเบสท์ รักษ์วนีย์ ลูกสาวสมรักคำสิงห์เรียกว่าแฟนได้ไหม ตงตงกล่าวว่าการใช้ชีวิตของผมกับน้องอาจจะดูเหมือนเป็นแฟนกัน ไม่สอดคล้องกับในสิ่งที่เคยให้สัมภาษณ์ไป ที่บอกว่าคบหาดูใจกันแต่ยังไม่ได้ขอน้องเป็นแฟนยังไม่ขออย่างเป็นทางการแต่การใช้ชีวิตอาจจะเหมือนเป็นแฟนก็เท่านั้น โดนแซวว่าตอบแบบดาราตงตงบอกว่าสำหรับผมเป็นอย่างนั้นเขายังไม่ได้ถามผมแค่รอเวลาแค่นั้นเองการใช้ชีวิตสองคนการเจอกันผมก็ไปบ้านเจอพ่อแม่น้องชายน้อง ซานิแซวบอกว่าถ้าแบบนี้พี่ไม่เรียกแฟนพี่เรียกผัว ตงตงกล่าวว่าต้องเข้าใจพ่อแม่เขาอยู่แล้วเขาอยู่ในสายตาผมได้คุยกับพ่อแม่เขาเข้าใจมุมมองเขา ส่วนเรื่องความเจ้าชู้ถึงขั้นกลับบ้านไม่ได้ชี้ไปในตลาดทุกแผงเลย ตงตงกล่าวว่าไม่ขนาดนั้นเมื่อก่อนตอนใช้ชีวิตที่มหาสารคามเหมือนวัยรุ่นคนหนึ่ง เละเทะติดเพื่อนเที่ยวกลางคืนติดผู้หญิงบ้างคนมายุ่งกับเราเยอะไม่รวมที่ผมไปยุ่งกับเขาด้วย